ถ้าไปเที่ยวกับใบเฟิร์นอย่าให้ใบเฟิร์น plan ทริปอีกเด็ดขาดใบเฟิร์นรักสัตว์ชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆค่ะ เอ้ยออกมาแล้วโอตาลายหมดแล้วค่ะเล่นอะไรไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไร้สาระมันชันมาก แล้วมันก็เหนื่อยมากไหวไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่เนาะก็เหนื่อยแหละไม่หลอกแล้วกันเหนื่อยไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะเฟิร์นอยู่ที่สมุยนะคะก็คือว่าลงใต้อีกแล้วคือแบบช่วงนี้ลงใต้บ่อยมากเลยอะกี่ vlog ติดกันแล้วก็ไม่รู้นะที่แบบเราอยู่แต่ภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้ซึ่งจริงๆแล้วปกติเฟิร์นไม่ได้ชอบทะเลเลยนะคะเฟิร์นเป็นคนที่ชอบภูเขาแล้วก็ชอบขึ้นเหนือมากกว่าเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าแบบทะเลมันร้อนนะคะแต่ตอนนี้เฟิร์นก็เรียนรู้แล้วว่า อยู่ที่ไหนก็ร้อนเหมือนกันหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นไปทะเลก็ได้เดี๋ยวรอดูกันใน vlog ละกันว่าจะพาไปไหนบ้างนะคะส่วนตอนนี้ขอแนะนำที่พักก่อนค่ะเฟิร์นพักที่ดาราสมุยนะคะนี่คือโซนห้องนอนของเราตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะที่มีห้องอาบน้ำอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ห้องห้องสุขานะคะอยู่ตรงนี้ห้องนั่งเล่น ที่ใหญ่มากที่นี่นะก็จะอยู่ติดชายหาดด้วยอยู่ติดกับทะเลเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มกิจกรรมกันส่วนวันนี้เย็นๆเราจะไปพาย SUP board กันข้างหน้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ข้างล่างโรงแรมแล้วนะคะอันนี้จะเป็นโซนที่อยู่ติดกับชายหาดค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของโรงแรมก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็โซนที่เฟิร์นชอบตรงนี้นะคะก็จะเป็น bean bag แล้วก็ชมวิวทะเลแบบนี้ส่วนตรงนู้นเป็นกระโจมนะคะที่เดี๋ยวตอนช่วงกลางคืนเนี่ยจะมานั่งกินข้าวในกระโจมกันแบบนี้ ดีมากเลยดูดิบรรยากาศดีมากแต่กิจกรรมที่เราจะทำตอนนี้นะคะก็คือการพาย SUP board ค่ะ วันที่สองแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ ลงเรือกันค่ะเพราะว่าเราจะไปเที่ยวที่เกาะมัดซุมแล้วก็เกาะแตนนะคะเกาะมัดซุมเนี่ยเขาจะดังเรื่องหมูหมูอยู่ที่เกาะให้เราไปถ่ายรูปเล่นนะคะแล้วก็เกาะแตนเนี่ยก็จะสามารถดำ snorkel ได้เฟิร์นเอ่อมาที่ทัวร์ของ Smile สมุยนะคะหาเอาใน Facebook ค่ะแล้วก็จองเป็นแบบ private เพราะว่าเรามากันหลายคนนะคะ private ก็จะสามารถเลือกเวลาได้ซึ่งก็จะสะดวกกว่า
Side. If you stay right here, I might move my hand to your face.
ถึงเกาะหมูแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องซื้อแบบข้าวเกรียบเอาไว้ล่อหมูนะคะ ให้เขายอมมาถ่ายรูปกับเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนมาก พวกหมูอาจจะหลบกันอยู่นะคะ แต่ว่าเชื่อว่าใบเฟิร์นรักสัตว์ ชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆค่ะ มันได้มาพร้อมความที่สัตว์ก็น่าจะรักเราเหมือนกัน นะคะ แฮชแท็กใบเฟิร์นรักสัตว์ค่ะ หรือสุดท้ายเราอาจจะกินเองทั้งหมดนี้เลยก็ได้ค่ะ เอ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อยากกินขนมมาดิ มากินขนมเปล่า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามากินขนมมา แล้วเราก็ได้มาให้อาหารหมูหน้าห้องน้ำนะคะ พื้นหลังสวยไหมคะ พื้นหลังมันโอเคไหมคะ โอเคนะ โอ๊ย
ตกใจ กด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 
กดกดกด
There's a road that leads to pain. If we go down it, there's a chance we won't make.
ขณะนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งเกาะหมูตอนนี้คือไม่มีคนเลย เพราะว่ากลับกันหมดแล้วนะคะ คือรู้แล้วแหละว่าน้องหมูอ่ะเขาร้อน ซึ่งมันร้อนจริงๆ ขนาดเราเป็นคนใช่ป่ะ เราเหยียบทรายปุ๊บคือเราแบบอ๋อไม่เอาแล้วร้อนมาก ถ้าเกิดว่าอยากมาแล้วเจอหมู เฟิร์นคิดว่ามันควรมาเช้าไปเลยนะ เพื่อให้น้องหมูเนี่ยไม่หลบแดด หรืออาจจะเย็นไปเลย หลังสี่โมงอ่ะน่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือหมูหลบนะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะออกจากเกาะหมูแล้วก็ไปที่เกาะแตนค่ะเราจะดำน้ำเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
Instead. Woo, this is how it ought to be. Every day should be like a hovering cloud. Woo, when it's only you and me. No one else can bother us, step on our feet. Oh no, step on our feet.
Good morning นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลย แต่ก่อนจะเริ่มวันนี้นะคะ เฟิร์นอยากจะมาพูดถึงสิ่งนี้ค่ะ Scentio Milk Plus Whitening Facial Foam คิว สิบ ตัวนี้นะคะเป็นโฟมนมค่ะ ก็คือเอาไว้ล้างหน้า แต่ว่าสิ่งที่เฟิร์นชอบเนี่ย เพราะว่าเขาอ่อนโยนกับผิวเราค่ะ เขาสกัดจากน้ำนมบริสุทธิ์ มีส่วนช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวหน้าของเราด้วยค่ะ อีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญของเขานะคะ ก็คือโคเอนไซม์ คิว สิบ ค่ะ ซึ่งไอโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของป้องกันริ้วรอย แล้วก็ผิวเสื่อมสภาพจากแดดด้วย อย่างแบบทริปเนี้ยเห็นว่าเฮ้ยมาทะเลเนาะเราเจอแดดกันแบบโอ้โหทุกวันทุกเวลาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ล้างหน้าเสร็จแล้วค่ะ นี่คือแบบไม่แห้งนะคะกำลังแบบ นุ่มๆ แล้วก็ชอบที่แบบคือเขามีความหอมอะมันแบบกลิ่นนมมันชัดมากอะจริงๆแล้วเนี่ยลายนี้มีถึง ยี่สิบเจ็ด ตัวเลยนะ แต่ว่าเฟิร์นก็จะเอามาเฉพาะตัวที่แบบเออได้ใช้ในทริปนี้จริงๆนะคะอันนี้เป็นมาร์กหน้านะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็น bath cream ค่ะ body lotion ก็พกมาด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็น facial day and night cream นะคะ อ๋อแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ โฟมนมเขาลดราคาด้วยเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ สามารถซื้อได้ทาง Beauty Buffet นะคะ หรือว่าจะซื้อทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ Lazada Shopee Line My Shop หรือว่าสั่งสินค้าผ่าน Food Panda ก็ได้แล้วนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวไปเที่ยววันนี้ก่อน ไปละแต่งตัวก่อน ตอนนี้นะคะอยู่ที่เกาะว่าวแล้ว คนอื่นก็คือดำน้ำหมดแล้วนะ แต่ว่า ฝั่งหัวเรือก็ยังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าทริปนี้ได้ฟุตสวยๆ ก็คือมาจากคนนี้นะคะ อ๋อใช่ลืมบอกว่าวันนี้นะคะ เรามาทัวร์ one day trip ที่เอ่อหมู่เกาะอ่างทองนะคะ ซึ่งโปรแกรมแรกของเราก็คือเราจะมาดำน้ำก่อน
Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are seventeen. But I don't know what to do. Staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some, they are certain of what awaits them when it all ends. But I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten?
เมื่อกี้นะคะ เรือพาเรา วนรอบๆดูเกาะต่างๆนะคะ ทั้งหมดของเอ่ออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองเนี่ยมีเกาะเล็กเกาะน้อยแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สี่สิบสอง เกาะนะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาจอดที่ทะเลในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถเอ่อเดินขึ้นเขาไปชมวิวได้นะคะร้อยกว่าเมตรอะไรเงี้ยก็น่าจะขึ้นง่าย เดี๋ยวเราไปเดินขึ้นเขากันดีกว่า และนี่คือทางขึ้นนะคะ ก็ชิวๆเปล่าร้อยห้าสิบเมตรเองปะ
สบาย
เป็นไอรอนแมนนะคะ แค่นี้มัน เด็กๆปะ
ใช่ สบายมากเลย เด็ก ๆ มากเลยอะ
ไหวไหมเนี่ย
สบาย
พี่บิว
สบาย
ถ้าขึ้นมาเนี่ย พี่บิวจะได้เห็นวิวนี้
สบาย
ฮัลโหล
เอาในตอนแรกบอกไม่ให้น้องเขาช่วยถือกล้องไง
สบาย
เย้ ถึงแล้ว จุดชมวิวนะคะโอ้ น้ำใสมาก ดีมากวิวสวยมากค่ะ
อ๋อแล้วเขาไปจับไปซ้อนกันเงี้ยเหรอ
ปีนได้ก็ปีนขึ้นมาเลยนะคะ
สบาย
เพราะว่ามันสวยและคุ้มมาก นี่คือประมาณแบบร้อยกว่าเมตรอะยังเหนื่อยขนาดนี้อะแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปเดินอีกที่นึงนะคะ ซึ่งอันนั้นห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตร งั้นเหรอ แล้วยังไงต่อจ๊ะ ก็เดินไหม เดินไหม เอาไงดี ก็จะเปิดให้ลองทายแล้วก็โหวตเล่นนะคะว่า เดี๋ยวเราจะไปตรงอุทยาน เขาวัวตาหลับมั้ง เรามาเดากันว่าห้าร้อยเมตรนั้นอะเฟิร์นจะขึ้นถึงหรือเปล่า เดากันไปจ้ะ เดี๋ยวขอเดินทางก่อน ผ่านไปแล้ว เรายังเหลืออีกสี่โล เรายังเหลืออีกสี่ร้อยเมตรนะคะ ดูเหงื่อแตก ดูหน้าฉันสิ พี่บิวหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ วิว จาก สองร้อย เมตร และเสียงหอบของฉัน ที่ไม่ใช่ sound effect เพราะมันหอบจริงๆ เหนื่อยมาก ชันมากค่ะ มันชันมาก แล้วมันก็เหนื่อยมาก
ครึ่งทางละ
เรามากันเกินครึ่งทางแล้วนะคะ คิดว่ามันจะทำได้ไหมคะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไปต่อค่ะ ตรงนี้จุดชมวิว สี่ร้อย เมตร สวยมาก สวยเลย อีกหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายค่ะ ไปค่ะ จะบอกว่าร้อยเมตรสุดท้ายมันโหดร้ายมากเลยนะคะ มันชันมากนะคะ ทริปนี้ พวกพี่ๆบอกเฟิร์นว่าให้น้องเฟิร์นเป็นคนจัดการเลย อยากไปไหนให้เป็นคน plan ทริปเลย แล้วเฟิร์นก็ พาพี่ๆมา แบบนี้นะคะ ครั้งก่อนเราก็หลอกเพื่อนขึ้นเขาที่เชียงราย อีกครั้งเราก็หลอกเพื่อนขึ้นเขาที่พะเยา ขนาดมาทะเล เรายังหลอกพี่ๆให้ มาขึ้นเขาอีก ตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครดูอยู่แล้วแบบเป็นเพื่อนเฟิร์นเนี่ย ก็อาจจะแบบว่า ถ้าไปเที่ยวกับใบเฟิร์นอยากให้ใบเฟิร์น plan ทริปอีกเด็ดขาดนะคะ ตอนนี้พี่บิวตากล้องเรา หายไปแล้วค่ะ หายไปหลุดกันไปตั้งแต่ร้อยเมตรแรกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นมาด้วยหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าจะพนันว่าเฟิร์นขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย ตอนนี้ให้เปลี่ยนจุดเป้าหมายเป็นพี่บิวได้เลยนะคะ ว่าพี่บิวจะขึ้นหรือเปล่า เรามาลองทายกันค่ะ จะขึ้นมาไหม <laughs> ขึ้นมาหรือเปล่า หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม โอตาลายหมดแล้วค่ะ เราจะตาลายไปด้วยกัน เราจะตาลายไปด้วยกัน เล่นอะไรไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ไร้สาระ ขึ้นมาถึงจุดห้าร้อยเมตรแล้วนะคะ ที่ทุกคนทายไว้ว่าพี่บิวจะขึ้นมาถึงไหม ได้คำตอบยังคะ ได้คำตอบยังคะ พี่บิวมา <laughs> <laughs> ใครเดาถูกบ้าง
คือ
<laughs> คนถ่ายแล้วก็คนตัดต่อเฟิร์นอะกำลังแบบตัดไปด้วยแล้วก็คิดในใจไปด้วยว่าดีนะดีนะกูไม่มา เฟิร์นรู้เลยอะเพราะว่าสองคนนั้นเคยโดนหลอกมาแล้วนะสองทริปนะคะ ส่วนตอนนี้เรากำลังจะ recruit คนเพิ่ม แต่เขาก็คือบอกว่าครั้งหน้าไม่ต้องชวนพี่แล้วนะคะ ตอนนี้ใครเคยไปเที่ยวกับเฟิร์นก็คือจะพูดประโยคเดียวกันหมดนะคะเพราะรู้ว่าเฟิร์นอะหลอกเก่ง เหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่เนาะ ก็เหนื่อยแหละไม่หลอกแล้วกัน เหนื่อยค่ะ แต่สวย
You better turn.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะทริปสมุยจบลงแล้วอ้อจะบอกว่าเมื่อคืนน่ะคืนสุดท้ายนะคะเฟิร์นย้ายมาพักที่วานาเบลนะคะก็เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูตามนี้เลย โรงแรมนี้ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะเงียบสงบมากแล้วก็ห้องเนี่ยก็จะเป็นแบบวิลล่านะมีความแบบ private สุดๆก็เป็น choice นะถ้าเกิดว่าใครอยากพักที่ไหนตามเฟิร์นก็เลือกตามได้เลยนะคะแล้วก็เที่ยวตามเฟิร์นได้เลยด้วยก็มีทั้งขึ้นเขาดำน้ำอ๋อแต่ถ้าเกิดว่าให้เฟิร์นแนะนำอ่ะเฟิร์นรู้สึกว่าที่ที่ดำน้ำที่เกาะแตนนะเฟิร์นเฉยๆคือรู้สึกว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นส่วนหมู่เกาะอ่างทองนะสวยมากอยากจะบอกว่าคุ้มที่จะปีนขึ้นไปนะคะฟิตร่างกายกันให้พร้อมนิดนึงก็ดีค่ะนั่นแหละค่ะถ้าใครมาเที่ยวสมุยก็สามารถตาม plan เฟิร์นมาได้เลยนะคะส่วนตอนนี้เฟิร์นจะกลับกรุงเทพแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะอาจจะไปทะเลอีกช่วงนี้แบบอินทะเลมากสีผิวเปลี่ยนแล้วเป็นสาวผิวแทนนะคะ <laughs> ไปละบ๊ายบาย
Step on our feet. Oh no. Step on our feet.